สถานการณ์โควิด -19 ในอียิปต์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ มีผู้ป่วยสะสมกว่า 82,000 รายนะฮะแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วกว่า 3,800 ศพ อยู่ระหว่างการรักษา 53,000 นะฮะแล้วก็เป็นประเทศที่มีผู้ป่วยโควิด -19
อำเภอปากชมจังหวัดเลยแห่งนี้ แม้เป็นเพียงอำเภอเล็กๆที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมือง ดูสงบ ปลอดภัย และห่างไกลจากโรคโควิด -19 แต่ความเป็นจริงก็คือ คนในชุมชนส่วนหนึ่งมีอาชีพเดินขายลอตเตอรี่ในเมืองใหญ่ๆ เมื่อเกิดการระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้หลายคนต้องเดินทางกลับภูมิลำเนา เป็นเหตุให้นำความเสี่ยงกลับเข้ามาสู่ชุมชน
ตั้งแต่เรามีการทำงานเชิงรุกโดยพี่น้องอสม.เคาะประตูบ้าน ท่านผู้นำชุมชนให้ความรู้ทางหอกระจายข่าว การให้ความรู้ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ เราทำให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบข้อมูล แล้วก็มีการสื่อสารกันทำความเข้าใจกันทำให้พี่น้องมีความเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้นครับ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการฟื้นฟู การเยียวยา ด้านจิตใจ ด้านรายได้ ด้านการสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชน ตอนนี้รัฐบาลก็เยียวยาหลาย ๆ ด้าน แต่สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งก็คือด้านจิตใจที่อยากให้พี่น้องประชาชนได้มีกำลังใจกำลังกาย ความแข็งแรงในการต่อสู้กับโรคนี้ แล้วก็มีสิ่งที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้ฟันฝ่า แล้วก็มีชีวิตที่ปกติสุขเหมือนเดิมอีกต่อไปครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าครอบครัวชุมชนบุคคลถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เรามีความสามัคคีกัน แล้วก็ทุกคนมีความมั่นใจและมีความรู้ในการป้องกันโรคนี้ ผมเชื่อว่าในระดับบุคคลและครอบครัวตอนนี้เรามีความพร้อมและเข้าใจในการที่จะใช้ชีวิตอยู่คู่กับโรคนี้ต่อไป ซึ่งเราก็เชื่อว่าสามารถที่จะอยู่กับมันได้ครับ
ในส่วนของรพสตเราเองนะคะ มาตรการในเรื่องของการป้องกันแล้วก็ควบคุมเนี่ยของเราก็คือได้จัด เรื่องของการสถานที่ ที่จะเข้ามารับบริการนะคะ ให้เป็นเข้าออกทางเดียวนะคะ แล้วก็มีจุดสกรีน มีจุดคัดกรองตั้งแต่วัดไข้นะคะ แล้วก็เรื่องของการวัดความดันนะคะ ก็พยายามจัดให้มันห่างกันอย่างน้อย 1-2 เมตร ตามมาตรการของรัฐบาลที่ได้แนะนำมานะคะ แล้วก็มีการคัดกรอง เริ่มทุกอย่างตั้งแต่อาการมีไข้ไหมไอไหมอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องของโรคระบบทางเดินหายใจนะคะ แล้วก็มีป้ายให้คำแนะนำเรื่องของการป้องกันตนเองจากโรคติดต่อเราไม่ได้ลงเฉพาะโรคโควิดนะคะ ก็คือโรคติดต่อทางเดินหายใจทั้งหมดนะคะ
การใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการข้อมูลข่าวสาร และการติดตามผล ทำให้เจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุข สามารถติดตามกลุ่มเสี่ยง และรายงานผล รวมทั้งการส่งต่อข้อมูลได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว
ก็ในส่วนของชุมชนนะคะ อันนี้เราก็มีอสมนะคะ ที่จะเป็นทหารเอกของเราเลย โดยเริ่มแรกเนี่ยพอโควิดมาเราจะให้อสมเนี่ยลงเคาะประตูบ้านให้ความรู้นะคะ รวมทั้งจุดแข็งของเราอย่างหนึ่งก็คือรพ.สต.เราใช้แอปพลิเคชันอสมออนไลน์ ส่งภาพส่งรายละเอียดนะคะ คัดกรองวัดไข้มาให้ด้วยผ่านทางแอปพลิเคชันอสมออนไลน์นะคะ ซึ่งเราก็จะได้ข้อมูลครบถ้วน เพราะว่าในนั้นมันก็จะมีแจ้งมาว่าในครัวเรือนนั้นมีสมาชิกกี่คน แล้วก็แจ้งมาว่ามีไข้กี่คน หรือปกติกี่คนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้ทันทีเพราะว่าหมอก็จะเปิดดูข้อมูลที่เขาส่งผ่านแอป หรือถ้ามีใครที่มีไข้เขาก็จะแจ้งผ่านไลน์มาเลยว่าคุณหมอคะคนนี้นะคะเดินทางมาจากจังหวัดอุดรมีไข้ต้องให้ทำอย่างไรอันนี้เราก็จะให้อสมไปสกรีนก่อน อันดับแรกก็ใช้แบบฟอร์มการคัดกรอง เริ่มแรกเราก็จะให้ความรู้กับแกนนำก่อนก็คืออสมแล้วก็ผู้นำชุมชนนะคะ ซึ่งการให้ความรู้ของเราก็จะนัดอสมไม่เกิน 40 คนนะคะ แล้วก็จะจัดระยะห่างเว้นห่างกัน 1-2 เมตร เสร็จแล้วก็ให้ความรู้ว่าวิธีการป้องกันตนเองต้องทำอย่างไรบ้าง ส่วนใหญ่เราก็จะเน้นเรื่องของการสวมหน้ากากนะคะ แล้วก็การล้างมือ
นอกจากนั้นทางชุมชนยังมีการเพิ่มการคัดกรองทางด้านจิตใจ ด้วยแบบประเมินออนไลน์ด้านสุขภาพจิตของศูนย์สุขภาพจิตที่ 8
บ้านค่ะลงเคาะประตูบ้านให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันตัวเกี่ยวกับโรคโควิดอะค่ะคือว่าใส่หน้ากากอนามัยเป็นประจำแล้วก็ให้ใช้เจลล้างมือการล้างมือด้วยสบู่เป็นประจำค่ะเราเป็นจิตอาสาค่ะแล้วก็มีสาธารณสุขมีคุณหมอค่ะมาให้ความรู้เราคนในหมู่บ้านก็บ่ตกใจค่ะเพราะว่ามีแนวทางป้องกันค่ะภูมิใจค่ะไทเฮาก็ให้กำลังใจกันค่ะซอยกันไปสามัคคีกันไปเรื่อยๆค่ะ
และในช่วงนั้นทางอบต.ของเรานะคะ ก็มีการผลิตหน้ากากผ้าแจก เราก็จะสนับสนุนในส่วนนี้ค่ะ เรื่องของแจกหน้ากากผ้า แจกเจลล้างมือ แต่ถ้าบางทีนะคะ การออกนอกข้างนอกเนาะ การพกเจลล้างมือบางคนก็มันเป็นเรื่องใหม่ เราก็จะแนะนำเรื่องของหลีกเลี่ยงการสัมผัสให้มากที่สุด แล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสหน้าตาอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นจังไดเนาะขายของดีบ่ค่ะ
ก็พอได้อยู่จ้า
ประชาสัมพันธ์รณรงค์ทางหอกระจายข่าวนะคะ ให้ชาวบ้านได้รู้เรื่องถึงการป้องกัน โรคโควิด ให้ชาวบ้านใส่แมสล้างมือให้สะอาด แล้วก็รณรงค์ติดป้ายตามร้านค้าค่ะ ดูแลผู้กักตัวไม่รังเกียจนะคะ ให้ไปกักตัวอยู่ ห่างๆหมู่บ้านหน่อยเรื่องข้าวเรื่องอะไรเนี่ยก็มีญาติไปส่ง 14 วันก็รายงานตัวค่ะ
ก็เราเชื่อใจในมาตรการการคัดกรองของหมู่บ้านเราครับ เราดูแล้วว่าคงจะไม่มีอาการหรือว่าในลักษณะคือผ่านแล้ว เราถึงจะไปส่ง เชื่อมั่นในการคัดกรองครับ ผมคิดว่าถ้าทุกคนร่วมมือกันผ่านไปได้ครับ
หลังจากกลุ่มเสี่ยงเข้าสู่มาตรการกักตัวครบ 14 วัน และตรวจไม่พบการติดเชื้อ ก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ โดยไม่ถูกตีตรา และได้รับการยอมรับจากคนในชุมชน
เราก็จะมีเอกสารให้เขาชุมชนก็รู้สึกว่าเขาเหมือนรู้สึกปลอดภัยกักตัวแล้วไม่มีไข้ไม่มีโรคไม่มีอาการผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะชุมชนก็รู้สึกว่าให้การยอมรับกับผู้ที่ได้รับการกักตัวนะคะ
ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา นอกจากมาตรการด้านการป้องกันโรค การดูแลผู้ป่วยเรื้อรัง ผู้สูงอายุ เด็กเล็กในชุมชน และผู้ป่วยจิตเวชเรื้อรัง ก็ได้รับบริการด้านสาธารณสุขอย่างทั่วถึงจากเจ้าหน้าที่ เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ
กลุ่ม NCD นะคะโรคเรื้อรังเนี่ยเราก็จะมีบริการเจาะเลือดที่บ้านโดยให้อสม.ประจำคุ้มเนี่ยเจาะเลือดให้รายงานผลผ่านทางไลน์นะคะเสร็จแล้วเราก็จะจัดยาให้โดยให้มีรถรับส่งยาเอายาไปส่งที่บ้านโดยที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะเอาไปเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านละวันอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดมีอาการผิดปกติเราก็จะให้เบอร์ติดต่อไว้ด้วยเราก็จะมีสายด่วนให้ก็คือเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่ทุกคนของรพสตเนี่ยค่ะให้แล้วก็เบอร์หมอครอบครัวให้ถ้าเกิดมีปัญหาคือโทรมาหาได้เลยอย่างเงี้ยค่ะสถานการณ์ปัจจุบันดีขึ้นค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เพิ่มความตระหนักให้ประชาชนถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่มีผู้ป่วยแล้วเนาะแต่ประชาชนก็ยังสวมหน้ากากอนามัยยังพกเจลล้างมือยังมีการเว้นระยะห่างทางสังคมอยู่ก็ถือว่าดีขึ้นนะคะ
เมื่อชุมชนรู้สึกปลอดภัย เข้าใจโรค มีความหวังในการต่อสู้ เรียนรู้ที่จะป้องกันตนเองและครอบครัวได้อย่างถูกต้อง สร้างภูมิคุ้มกันในชุมชน ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ อาศัยพลังความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทำให้ชุมชนห้วยเทียนแห่งนี้ ยังคงสงบและน่าอยู่เหมือนเช่นเคย
ก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะคะยังตระหนักเหมือนเดิมว่าถึงแม้โควิดมันรอบแรกมันจะหายไปแต่ว่าโรคติดต่ออย่างอื่นก็ยังคงอยู่การสวมหน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างกันแล้วก็การล้างมือบ่อยๆก็ยังถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะปฏิบัติสามารถป้องกันได้ทุกโรคค่ะไม่ใช่เฉพาะโควิดอยากให้ตระหนักในเรื่องนี้แล้วก็ปฏิบัติต่อๆไปค่ะ
สู้ค่ะ <laughs>